กราบสวัสดีครับมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแสงเทียนนำทางครับก็จะมารีวิวเหรียญ5 บาทและเหรียญ10 บาท2เหรียญ2ปีพศกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ5 บาทและเหรียญ10 บาทที่หายากนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญ2เหรียญนี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆให้ได้รับชมกันและได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ2เหรียญนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญ5 บาทเหรียญนี้กันก่อนเลยนะ ซึ่งเป็นเหรียญ5 บาทครับปีพศ 2545 นะครับ ข้อมูลของเหรียญก็คือครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะ สีขาวราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5 บาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวา จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญด้านบนนะครับจะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ ตามด้วยพศที่ผลิตนั่นก็คือพศ 2545 นั่นเองนะครับ เบื้องล่างนะครับจะเป็นเลขบอกราคา เลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้ครับเป็นวันที่ 1 มิถุนายน พศ 2531 นะครับ คือวันที่ประกาศใช้เหรียญ5 บาท ส่วนยอดผลิตนะครับยอดผลิตอยู่ที่ 29,601,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็น ยอดผลิตที่ไม่เยอะนะครับและก็เป็นเหรียญ5 บาทนะครับที่ติดลำดับที่ 7 นะครับ ลำดับความหายากลำดับที่ 7สำหรับราคาที่ประเมินไว้ครับเหรียญ5 บาทรุ่นปีพศ 2545 นี้ครับราคาประเมินไว้ ยังไม่ถึงเหรียญละ100 บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ ยังถือว่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่านะครับ เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับซึ่งมีการคาดการไว้ ในกลุ่มของคนนักสะสมเหรียญนะครับ ว่าเหรียญ ทุกรุ่นนะครับ เหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ อาจจะมีราคาที่พุ่งสูงขึ้นมากภายในอีกไม่เกิน 1-2 ปีนี้นะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2545 นั่นเองนะครับ เรา ไปดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนเลยนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบนอกครับก็จะเป็นรูป เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนาราม ส่วนวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะเป็นอักษรเวลซึ่งมีความหมายว่า10นะครับ เบื้องล่างนะครับจะเป็นเลขบอกราคาเลข10ไทยและเลข10อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวานะครับจะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นปีผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2545 นั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับวันที่ประกาศใช้นะครับ เป็นวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2531 จำนวนการผลิตเหรียญรุ่นนี้ครับ ยอดผลิตอยู่ที่ 61,333,000 เหรียญครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้เหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 95 บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาถือว่า ค่อนข้างจะดูดีมากๆนะครับ ราคาค่อนข้างจะสวย สำหรับเหรียญปีพ.ศ. รุ่น 2545 นี้นะครับ ถ้าพี่น้องอยาก จะได้ที่เหรียญที่ราคาสูงกว่านี้นะครับ แสงเทียนแนะนำ ให้หาเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ นั่นก็คือ อาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับ ไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นถึง เหรียญละ 1,000 หรือ 1,500 บาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การซื้อขายเหรียญที่มีลักษณะเนื้อเกินนะครับ ราคายังไม่แน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับ คนสองคนนะครับ ที่จะตกลงราคาซื้อขายกัน หรือว่าขึ้นอยู่กับความพึงพอใจครับของผู้ซื้อ และผู้ขาย ที่ซื้อให้กันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาด ข้อมูลในคลิปที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน ได้ทุกวันสำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ